จะบอกว่า เป็นการมาถ่าย MV ที่อ้างว้างมากทุกคน <laughs> แล้วตอนนี้กำลังมาเข้าห้องน้ำ ซึ่งวันนี้เราเลิกกอง ตี 2ถึงตี 3ค่ะ มาถ่าย MV ค่ะ ใช่แต่ว่า เลยเวลามาค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้แต่งหน้าทำผมเลย ดีจ้ารันญาติเยอะ <laughs> โอเคค่ะ หนูเหงาค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะวันนี้ รันมาถ่าย MV ค่ะ แล้วนี่ก็กำลังมาเข้าห้องน้ำ ไม่ใช่ MV เพลงรันนะคะ ไม่ใช่นะคะ ฝากติดตาม MV ด้วยนะคะ เดี๋ยวรันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ คือเอาทุกคนถามว่า MV เพลงของใคร หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าเป็นเพลงของใคร แต่ว่า เป็นมาพี่นิกกี้ เป็นของ Workpoint ค่ะ เขาทักไปหาพี่นิกกี้ แล้วก็ ให้พี่นิกกี้มาบอกรัน พี่เบียร์สวัสดีค่ะ ไอ้ชะ ก็คือ หนูมาถ่าย MV ค่ะพี่เบียร์ แต่ว่ามันเงียบเหงามากเลย หนูต้องมาซ้อมเต้นก่อน แต่ว่า ยังไม่มีใครมาเลยค่ะ มาตั้งแต่4 โมงแล้ว นี่กองอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ แล้วหนูเดินมาเข้าห้องน้ำ ซึ่งมันเปลี่ยวมาก ทุกคนดู โล่งมาก ให้ทุกคนเดาค่ะว่าลุงพงคือใครนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน กินแล้วค่ะ กินข้าวแล้ว กินไข่ต้มแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ผักต้มค่ะ แล้วก็ปลา ทอดค่ะ ตลาดรถไฟค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน ชอบสีอะไร หนูชอบสีแดงค่ะพี่เบียร์ ตอนนี้สีแดงกำลังมา หนูรอคาเฟ่พี่เบียร์เปิดใหม่อยู่นะคะ เห็นบอกว่าจะทำร้านคาเฟ่ คอฟฟี่ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคนป้าแต๋วสวัสดีค่ะ มิม เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย